ไปถึงมันหลังเกียร์ เราก็เลยว่าอ๋อคนไม่เป็นไรแต่ดิ้นรนไปหาเปลี่ยนพรรคพี่น้องภาคน้อยรับไม่ได้เห็นด้วยปรบมือนะ หมอหนึ่งนั่นก็น้องซ้าย หมอหนึ่งนั่นก็หลานซ้ายเมื่อมาถามเราแน่ลูกเอ้ยเป็นไปเฮ็ดยัง ไปพรรคอื่นก็บ่ว่าดอก ผมไปพรรคสีเขียวเขียวทหารคนเอกประยุทธ์ไปก็บ่ว่าได้เดียวอย่างน้อยประยุทธ์แกก็ทำคนละครึ่ง อันนี้ไม่พรรคสีเขียว โอ้ยผมยินแต่ข่าวแล้วบอกปลาใส ก็ถามว่าถึงจับเฮโรอีนอยู่ออสเตรเลียจริงไหมไม่จริงพิสูจน์แล้วมันคือแป้ง ห่วยคนจับแป้งของตำรวจมาหมาทอดแล้ว อีกหมอหนึ่งนั่นว่าจะเอ่ยน้ำหรอกมันจะว่าไงแค่ขนาด หนีจากพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยซอยเล่าจากตีนทองฝาหอยจนไม่ไงหาเสียงซอยพยาการผมก็มาบอกซอย มันหนีไป อันนั้นไปดูแป้งคือกันเป็นแป้งโล่งมัน จะมันมัดแป้ง เห็นบอก เลือกผู้แทนให้มีศักดิ์ศรีอยู่บ้านต้องพัฒนาเข้าสภาก็พูดได้ ไอเอ๋พ่อเบาได้ยี่หรอแต่พ่อเบาหูทวิทูล พอวิทูลกับสุทัศน์เป็นครูบาอาจารย์แล้วเบาเก่ง แต่น้องไส้ผมนี่เบอร์ได้แต่สร้างพอ คันเบ้าว่าซักแต่ยังเป็นผู้แทน พวกนี้ให้แข็งมันจะบ่นกะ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 พี่พี่พี่น้องมันจะบอกเลย ผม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 นี่ผมผมผมอภิปราย มีแต่ประธานสภานี่ยันโต๊ะไว้ที่เห็นเดี๋ยวเสียเวลาคนนี้ ซ้ำผัวติดอ่างผัวบอกโบสัต ได้เมียบอกสัตนอนน้ำกัน ฮอดตีซีว่าจะขอเห็ดเมีย ถอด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 ติดแก ตั้งแต่ว่าเท่ากับถอดนี่จนพระบิณฑบาตเมียยังโมโหพวกหมาย มันจะไปได้บ่ ส่วนหมอประสบ เรื่องโรคก็ต้องห่วง พูดอย่างสร้างสรรค์คนเหมือนกันก็จะแบ่งชั้นชน อยู่บ้านต้องพัฒนาเข้าสภาต้องพูดได้ ผมขออนุญาตครับผมหมอประสบหมอบ้านเฮาประสบสารสมัครผู้แทนเขตเคืองใน ที่น้องบ้านภาคน้อยต้องการอย่างนี้ต้องการอย่างไรต้องการให้หาปลาได้หน่อยหน้าเขื่อนไว้หน้าเขื่อนมึงจะห้ามกูไร กูไม่ได้ประแดกกิน บัดป้อยปลาบอกว่าไอ้ประชาชนมีอาหารกินอาหารกินอาหารอย่างอาหารนี่กิน ว่าจะไปสอนไปตักว่ามองทีเกินไปคนว่า ปลาไข่จับไม่ได้กูจะจับบอกปลาผูปลาแม่
ไม่ได้รับการตรวจตรวจนี่ตรวจว่านี่ มันเป็นแนวคิดของนักบริหารเป็นแนวคิดของคนที่เคยอยู่กับพี่กับน้อง จะมุ่งว่าพี่น้องไม่ได้รับการตรวจเพราะว่า มีจังหวัดอุบลจังหวัดเดียวหกสองหกสามโควิดระบาด กระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นก็เป็นสาธารณสุขเพิ่มเมืองอยู่ กระทรวงสาธารณสุขซื้อวัคซีนมาฉีดให้พี่น้องมันบ่พอ ภาษาเลยนะ ประชาสงเคราะห์ก็ติดต่อรอง พี่บอจะเคิง เออ
แต่ละเทือมาแต่ละที่มาอยู่เป็นไหม แต่อยู่กับมันยายคุณคุณหมอคุณเอื่อยไปไปแล้วที่พิเศษ ทางบ้านเข้านี่ มีอนามัย ซื้อตำบลย่างกี่นกจริงไม่จริง ย่างกี่นกกดว่ามีอนามัยเพราะว่าตอนผมมาอยู่เฮ็ดจังไหนก็จะได้ เฮ็ดแล้วคันจะได้ก็ต้องเฮ็ดบ้านเราอยู่เมืองเที่ยวมาแล้วขี่รถแม่งภูอือ เครื่องอยู่ปากทางยังขี่นกขุนตรงระหว่างอสมจึงใช้คำว่าทำงานในเวลาราษฎรพักผ่อนในเวลาว่างงานตบมือให้คุณหมอกับอสม และกตัญญูนี่คือบรรพบุรุษเราสอนตบมือให้บรรพบุรุษพ่อแม่เฮา จำฝังใจแผ่นดินถึงไหนคนเขื่อนเลยเป็นเด็กน้อยมาก่อนรู้ชาติ